สวัสดีครับพี่น้อง FC ทั้งหลายนะครับ คนหลงป่าพากินพาเที่ยวครับ เมื่อนี้ผมจะมาให้เบิ่งตอกที่ผมเฮ็ดนะครับเฮ็ดไว้ที่ไปทำงานมาแล้วนะครับ จะมีพระเอกพระรองนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ โมเมนต์เฮ็ดใหม่ครับกลับไปลองมาแล้วครับโอเคครับใส่ได้ครับ ติวไม้อย่างเดียวครับตัวนี้ ฟังเสียงเบิ่งครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ เขาดีครับตัวนี้เขาดี อันนี้สิฝาก FC ทั้ง สั่งคอมเพิ่นนะครับ ตัวนี้เขาดีครับตัวนี้ แต่ว่าก็ยังเป็นร่อง พระเอกอยู่นะครับ ตัวนี้บ่ผิดหวังครับตัวนี้เดี๋ยวสิให้ทาง คุณต้นมั้งครับ ทาง FC ทางสั่งคอมเมื่อนี้เพิ่นโทรหาเดี๋ยว ส่งไปให้เพิ่นเนาะครับเนาะตัวนี้ฟังเสียงเบิ่งครับ โอ้ยหนูแลนปลาหยาตัวครับเนี่ยคือครับโอเคครับผม อันนี้เดี๋ยวฝากให้ FC คุณต้นนะครับ เด้อเพิ่นขอมาครับ อันนี้เดี๋ยวสิส่งไปให้เพิ่นนะครับเนาะ อันนี้ไม่ครับนี่ยังบ่ทันออกงานครับตัวนี้บ่ทันออกงานครับ ตัวนี้ก็ยังบ่ทันออกงานครับนี่เฮ็ดไม่ครับ ตัวนี้ครับโมเมนติวครับเป็นไม้ไผ่ รู้สึกจะเป็นไม้ไผ่สองไผ่บ้านเฮานะครับเนาะ นี่ครับ เสียงออกแตกๆพระเอกครับอันนี้ว่าพระเอกตัวนี้ ได้หลายสิบศพเพื่อนนะครับ เนี่ยครับนี่คือพระเอกที่ผมใส่ทุกมือเลยครับ ตัวนี้บ่ขายครับตัวนี้บ่ให้ไผครับ เบิ่งห้อยมันกินเลือดครับพุ่น เยอะแยะครับ ฟังเสียงครับ นี่ครับ เนี่ย นี่ครับตัวนี้พระเอกเลยว่าจะยกขึ้นมันมาเลยครับเนี่ย นะครับ ตัวนี้พระเอกเลยครับเนี่ยตัวนี้ บ่ต้องสั้นแห้งครับตัวนี้ บ่เป็นติวไผ่นะครับ ได้ ความหนาครับอย่าให้หนาแห้งนะครับเนาะอย่าหนาแห้งนะครับ แต่ผมบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าสั่นให้ฟังให้เบิ่งซื่อๆนะครับเนาะ ครับ นะครับ ฟังเบิ่งโอเคนะครับเนาะ ฝาก FC ผู้ใดอยากได้นะครับ ทักทายมาตามในช่องคนหลงป่าพากินพาเที่ยวนะครับ อยากได้ นะครับ ช่วงโปรโมชั่นครับเดี๋ยวแจกฟรีครับแจกฟรีครับผู้ ใดกดแชร์กดได้หลายๆครับเดี๋ยวจะแจกฟรีนะครับเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมสิมาลงให้เบิ่งครับ ตอกเฮ็ดเองครับ เฮ็ดเองครับเข้าแน่นอนครับ1,000,000%ครับแน่นอนครับ สวัสดีครับ ทำเองทำเองนะครับเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ